เลยนะครับ ต่อเลยนะครับ
ที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลตะโละมะนะอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานี ได้แข่งขันกีฬาสานสัมพันธ์ส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น อำเภอทุ่งยางแดง มีนายชัยพรนิยมแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีเป็นประธาน นายมงคลสิงห์ยัง ในอำเภอทุ่งยางแดง หัวหน้าส่วนและประชาชนเข้าร่วมเป็นจำนวนมาก ในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้มีประเภทกีฬาฟุตซอล วอลเลย์บอล เปตอง แบดมินตัน และกีฬาพื้นบ้านเช่นวิ่งกระสอบ แข่งลากกาบหมาก และวิ่งผลัดชุดเครื่องแบบของแต่ละหน่วยงานที่มาเข้าร่วม ซึ่งสีสันของวันนี้จะอยู่ในกีฬาพื้นบ้านที่แต่ละประเภทเรียกเสียงฮาและความสนุกสนานของผู้คนที่มาร่วมเชียร์ทีมของหน่วยงานที่ตนสังกัดอย่างมากที่สุด โดยกิจกรรมพื้นบ้านแรกที่เริ่มคือวิ่งกระสอบที่หน่วยงานแต่ละหน่วยจะส่งตัวแทนมา แปด คน และใช้กติกาวิ่งผลัดแบบ แปดคูณห้าสิบ เมตร บรรยากาศแค่กีฬาแรกก็ตัวไปด้วยเสียงเชียร์อย่างสนุกสนานดึงก้องไปทั่วสนามแล้ว และกิจกรรมที่สองคือวิ่งผลัดที่โจรเห็นเป็นต้องผวาก็การวิ่งผลัดในชุดเครื่องแบบที่มาทั้งตำรวจสภ.ทุ่งยางแดง หน่วยทหารพรานที่ สี่สิบสี่ อส.ทุ่งยางแดง ชรบในพื้นที่ หน่วยนพคที่ สี่สิบสี่ และหน่วยราชการอื่นๆอีกที่เข้าร่วม ที่มาในชุดเครื่องแบบที่ใส่ทำงานกันอยู่ทุกวัน แต่ทันทีที่สัญญาณออกตัวเริ่มขึ้น ความเร็วของหน่วยตำรวจทหารอสนพคและชรบที่เป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนั้นวิ่งสับขากันอย่างว่องไว จนเรียกได้ว่าหากเมื่อโจรเห็นยังต้องหวาดกลัวและไม่คิดจะวิ่งหนีแน่นอน และกีฬาสุดท้ายและเป็นไฮไลท์เอกของงานกีฬาในวันนี้ คือวิ่งลากกาบหมาก ที่ทางกรรมการได้ลากเครื่องชั่งน้ำหนักแบบลูกตุ้มเหล็กมาในสนามด้วยตัวเอง และใช้กติกาสุดแปลกคือ ต้องจับคู่ชายหญิงมาร่วมแข่งขัน โดยที่น้ำหนักของผู้หญิงนั้นต้องมีน้ำหนัก เจ็ดสิบ กิโลกรัมขึ้นไป และผู้ชายต้องไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม โดยจะให้ผู้ชายเป็นคนลากก่อนครึ่งรอบ และผู้หญิงลากกลับอีกครึ่งรอบ แต่ประเด็นอยู่ที่ตอนชั่งน้ำหนักของฝั่งผู้หญิงที่ได้อารมณ์ชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นชกมวย โดยจะมีกรรมการมาตรวจน้ำหนักพร้อมมีป้ายโชว์บอกให้ทุกคนในสนามทราบว่าน้ำหนักเท่าไหร่ ซึ่งมีผู้หญิงบางคู่ที่มั่นใจพร้อมยกป้ายเลขน้ำหนักด้วยตัวเองไปเลย สร้างเสียงกรี๊ดความเฮฮาสนุกสนานปนความเขินของผู้ชั่งและคนดูอย่างมากมาย แหมแหมแหมถ้าจัดแข่งขันปีหน้าตัวดิฉันเองก็ขอร่วมด้วยนะ
ดีใจหรือเสียใจดีที่ถือป้ายเนี่ย โรงพยาบาลส่งเข้าประกวด อะไรคะ